เพื่อไทยคือคำตอบ
เดี๋ยวคนให้ทุกท่านหาเสียง
เก้า ปีเต็มนะครับที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านได้กรุณาบริหารราชการแผ่นดินมาเนี่ย
ความเหลื่อมล้ำนะคะมีสูงมากขึ้น
ปัญหาอาชญากรรมและยาเสพติดไม่มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ได้รับความทุกข์ทรมานทางด้านเศรษฐกิจรวมถึงโอกาสในชีวิตที่ลดลงพรรคเพื่อไทยและดิฉันขอเป็นอีกหนึ่งเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่จะเลขอีกสี่ปีข้างหน้ากลับคืนมา
สิทธิ์อยู่ในมือท่านแล้วนะคะ
ก็ถึงเวลาเปลี่ยนผู้นำประเทศนะฮะอยากจะฝากพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครและพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านทุกเขตนะครับ
ก็ขอให้มองพรรคเพื่อไทยในใบกานะครับกากบาทตรงพรรคเพื่อไทยเท่านั้น
แบบแลนด์สไลด์มากกว่า สองร้อยห้าสิบ เพื่อที่จะไปโหวตนะคะไม่ให้สวได้มามีอำนาจในการเลือกนายกอีก
วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะคะ
เพื่อไทยคือคำตอบ